จะมาทายว่าใครถึงช้าสุดน่าต้องเป็นเจ
อยู่แล้วอะ
กระเป๋า couple เออเห็นคนซึมปะเขาไม่มีกระเป๋าคู่
ขออนุญาตกลับบ้านได้ไหมพี่จี้ได้ไหม
เธอมาเป็นทริปแรกนะเธอมาเป็นคนแรก
ถึงก่อน
โอ้
แต่ว่าจะมาทายว่าใครถึงช้าสุดน่าต้องเป็นเจ
อยู่แล้วอะ เห็นคุยกันในกลุ่มขนาดนั้น
เดี๋ยวเราจะ insert แชทกลุ่มให้นะคะว่าทำไมทุกคนถึงต้องบูลลี่เจ ตอนนี้เป็นเวลากี่นาทีกี่โมงแล้ว
8:29ค่ะ
เป็นไปได้
ครึ่งพอดีหนูบอกแล้วว่าหนูเป๊ะสุด
เป็น มาดูนะคะว่าเจจะถึงกี่โมงตอนนี้กี่โมงนะพี่สาว
ตอนนี้8:37
หนูว่าถึง 8:50
8:30 โอเค นี่ว่า9นี่ว่าวิ่ง
แต่ว่าก็ทันอยู่
ตอนนี้มาถึงสนามบินนะครับ เลทนิดหน่อย ทุกคนเขาเข้าไปแล้ว เดี๋ยวไปเจอทุกคนข้างในครับ
อุ้ยเขาใช้กระเป๋ามาเป็นคู่รักกันเนาะ
เกือบเอาใบนี้มาแล้วเรากระเป๋ามาเหมือนกันอีก
ทำไมขี้ลอกจ๊ะ
ขี้โลกเลยจ๊ะ
อ้าวแกซึมเลยดิเขาใช้กระเป๋าคู่อะเพื่อน
ถึงแฟนเลยอ่ะ
เห็นคนซึมปะเขาไม่มีกระเป๋าคู่
ขออนุญาตกลับบ้านได้ไหมพี่จี้ได้ไหม
กระเป๋า couple เออ
วันนี้มาเป็นขี้นะคะ
หนูไม่ซึมดิ
ฉันจะไปแทรกกลางระหว่างพวกเขา
เราไม่ได้กระเป๋าไปเลยเรามีแต่น้
ก็ถือว่าสิฉันถ่ายอยู่
ำกระเป๋าแกทั้งนั้น
ทำอะไรจ๊ะ
ได้ยินไหมจ๊ะ
THANAERng เอาผ้าเย็นไหมจ๊ะจากเจเจจ้ะ โอเค นี่นะคะกำลังจะมากินข้าวกลางวันแล้วนะคะ เพราะว่าชีไม่ได้กินอะไรมาเลย บนเครื่องเสิร์ฟแบบเหมือนเป็นขนมหวาน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะกินอะไรบ้าง
พอไหม
อยากกินสิ่งนี้ยังอร่อยมาก
เพื่อ
เหมือนเลย
เราจะไปไหนกันจ๊ะ
เราจะไป รอกินข้าวเย็นแล้วก็มี
ไปสิไปสิ
บายสีค่ะ
กำลังจะไปทำพิธีนะจ๊ะ พิธีต้อนรับ
Welcome all of you for Baisi ceremony. Before we start, I will explain you a little bit about the Baisi ceremony. So Baisi meaning calling the soul or calling the spirits. So this ceremony, local people practicing doing this ceremony for hundreds of years with aim of gaining prosperity, lucky and happiness.
เติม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  อุ้ย ไม่ไหวเร็วกว่านี้ สวยมาก อ๋ออยู่ในสอง ใบที่22ต้องนางวิสาขา
ก็ยังอาจจะมีมา
เราจะมีมา
ภริยาน่ารักก็จะเกิด
อ่า อุ้ย
อ๋อโอ
ใบ 14สีเสงี่ยมเจ้าพุทธดีนางนาฏ
้
เพราะว่าพุทธดีนี้เป็น นางพุทธดีที่ได้รับพร จากพระอินทร์ได้รับพรเลิศล้ำจากองค์ไทยเทพพระอินทร์ใครเสี่ยงได้โชคใหญ่หนักหนาถามข่าวซู้ยังเยือนห่างไกลถ้าอยากจะมีแฟนต้องรอหน่อยนะ
ใบที่24
ดียิ่งหนักหนาพระศาสดาได้สาวกเลิศ ลาภจะเกิดมีแท้แน่นอนสายสมรงามงอนงองท่าโชคดีที่สุดลาภถึงขนาด จะคาดแคล้วทุกโรคอันตรายดี ดีดีอันนี้ยิ่งดีเลย
อันนี้ยิ่งดีเก็บเลยค่ะ
ดีมากๆเลยเนี่ย
คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้เจอ ยังเสิร์ฟไม่เสร็จเลยมันเอา แกไม่ได้กิน แกกินอาหารว่างเปล่า
อาหารว่าง
<laughs> เขาเต็มโต๊ะเลยจ้ะ เขาฉ่ำ
สวัสดีจ้า ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะไป night market กัน
คนที่นี่เขาเรียกว่าตลาดมืด
ตลาดมืดเหรอ
ใช่ ไปจ้า อ้าวอะไรเนี่ย ไปเดินตลาดจ้า วันนี้จะได้กินข้าวเหนียวฝีมือเจนะคะ ทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงใส่กระติบ เป็นยังไงบ้าง เข้า